ครับผมมากล่าวคำว่าสวัสดีอีกรอบนะครับ คือวันนี้ผมจะมาทำเนื้อเปียกทองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับถามว่าทำไมผมถึงทำซ้ำหลายรอบเพราะว่าคราวนี้ มันจะถึงจุดที่ผมจะต้องมาแยกพิมพ์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันแล้วแต่คราวนี้ยังไม่ถึงในคลิปนี้นะ ในคลิปถัดไปมันจวนแล้วผมก็เลยจะมาทำให้ความเข้าใจให้มันเข้าใจมากขึ้นไปอีกนะครับ องค์นี้นะเขาเรียกว่าเจ้าสัวเปียกทอง การทำเปียกทองเนี่ยถ้าผมจำข้อมูลมาไม่ผิดเนี่ยเริ่มตั้งแต่พ.ศ. 2460 จนถึง 2480 นะครับแต่คราวนี้ 2480 มันยังไม่หายไปนะมันจะเริ่มหายไปก็คือต่อเมื่อในพ.ศ. 2500 นะครับแต่ยังมีการเรียนการสอนกันอยู่นึกออกไหมครับ คราวนี้พอหลังจาก 2480 เนี่ยการทำเปียกทองเนี่ยมันมีอันตรายจากประหลอดหรือตะกั่วนะครับที่มันระเหยขึ้นมามันทำให้คนเนี่ยมันมีสุขภาพที่ไม่ค่อยโอเค ช่างในสมัยก่อนเขาก็เลยเลิกทำไปเขาก็เลยเลิกทำกัน นะครับคราวนี้ผมจะมาบอกว่าการทำเปียกทองเนี่ยนะ คือจริงๆเนี่ยพระเนี่ยของหลวงยศอันนี้ผมจะพูดถึงเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะมันมีการทำเปียกทองเนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง นึกออกไหมครับคือมันมีชุดแรกที่ทำเปียกทองขึ้นมาเหมือนที่ผมทำเจ้าสัวพิมพ์ใหญ่ให้ที่ให้ชมในคลิปก่อนนั่นแหละ คราวนี้เจ้าสัวพิมพ์ใหญ่ผมขอเรียกเป็นชื่ออย่างนี้นะเจ้าสัวพิมพ์ใหญ่มีการทำเปียกทอง เจ้าสัวพิมพ์กลางผมยังไม่เคยเห็น เจ้าสัวพิมพ์เล็กเนี่ยมีการทำเปียกทองตามแบบเจ้าสัวพิมพ์ใหญ่ นะครับเจ้าสัวเปียกทองพิมพ์เล็กมีการทำแบบเปียกทองแบบเจ้าสัวพิมพ์ใหญ่ นะครับและเจ้าสัวดอกพิกุลหก ก็มีการทำเปียกทอง ตามเจ้าสัวหลวงปู่บุญเห็นความเก่าของเขาไหม ฮะคราวนี้เปียกทองในพิมพ์เล็กเนี่ยมีความเก่าน้อยกว่าเปียกทองพิมพ์ใหญ่ นั่นแสดงว่าเปียกทองพิมพ์ใหญ่สร้างก่อนเปียกทองพิมพ์เล็กโอเคไหมไม่งงเนาะผมจะไล่นี้คราวนี้พอในวัดเนี่ยเขามีการสร้างเปียกทองมาคนเนี่ยก็เอาไปทำเปียกทองต่อๆกันมาในยุคนั้นสมัยนั้นที่ยังมีการทำเปียกทองกันอยู่ นี่ออกไหมครับแต่การทำเปียกทองไม่ใช่สาระสำคัญของผม พระองค์นี้นะเปียกทองอ่ะ ผมแบ่งให้พี่เพื่อนๆที่รักกันชอบกันนะผมแบ่งไปอ่ะประมาณ5เหรียญแล้วพูดตรงๆนะพี่เพื่อนๆราคาสำหรับผมมันไม่ได้สำคัญเชื่อไหม ราคาที่ผม แบ่งไปสำหรับบางคนนะ ใน5เหรียญนี้เชื่อไหม ยังไม่พอยังน้อยกว่าค่าน้ำมัน ของใครบางคนเลยจริงๆยังน้อยกว่า เงินที่พี่ๆเพื่อนๆเอาไปใช้จ่ายในแต่ละวัน ก็มี คือน้อยมากผมแทบบางคนเนี่ยผมให้ฟรีเลยนะนึกออกไหมครับบางคนเนี่ยผมแบ่งให้ไปในราคาที่คนที่ได้รับไปเขาก็รู้ว่าถูกจริงๆ คราวนี้ผมมีไม่เยอะ ผมก็เลยหวงแหนของผมเอาไว้นึกออกไหมครับ แต่ที่แบ่งไปอ่ะเพราะว่ามันก็เสียไม่ได้ด้วยความสัมพันธ์นึกออกไหมครับมันก็เสียไม่ได้ในความที่เราเคารพกันอยู่นึกออกไหม โอเค คราวนี้นะพอเรามาเห็นแล้วในเจ้าสัว คราวนี้ผมจะบอกว่าการทำเปียกทองหลังจาก 2480 ไปแล้วเนี่ยมันมีการทำเปียกทองได้บ้างแต่ก็หาช่างทำได้ยากถูกไหมครับคราวนี้มันเลยกลายมาเป็นคำว่ากะไหล่ กะไหล่ทองในยุคหลังจาก 2480 ไปแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นการทำเปียกทองอยู่แต่ใช้ปริมาณของทองที่น้อยลง มันก็เลยเขาก็เลยเรียกไปเป็นว่ากะไหล่ จนมาถึงวิวัฒนาการช่วงหนึ่งที่มันมีเคมีตัวหนึ่งที่มันทำให้เกิดกะไหล่ได้เขาก็เลยเอาตรงนั้นมาทำเป็นกะไหล่ทองในช่วงประมาณ 2,500 เป็นต้นไป นี่ออกไหมครับวิวัฒนาการของเขาก็คือทองมันจะบางลงบางลงจนไปถึงยุคที่มันเป็นเคมี โอเค เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาตัดสลับนะครับผมจะลงกล้อง 1000x ให้ดูผมไม่ได้ให้มองที่ทองนะผมอยากให้มองที่เหรียญที่องค์พระโอเคแป๊บหนึ่ง ผมตัดสลับมาให้ดูแล้ว พี่ๆเพื่อนๆบางคนเนี่ยที่ใช้กล้อง 1000x ไม่เป็นนะก็จะมองถึงกายภาพไม่เข้าใจผมอันนี้ผมยอมรับผมถึงจะต้องมาอธิบายให้เข้าใจในภาษาหรือศัพท์บางอย่างที่มันเป็นศัพท์พื้นฐาน แต่ส่วนพี่ๆบางคนเนี่ยที่เล่นกล้อง 1000x เป็นอยู่แล้วเนี่ยผมถามว่าตรงเนี้ยเก่าไหม เนี่ยลายตรงนี้ที่เกิดเนี่ยเก่าไหม เก่าไหม เก่าไหม บางทีเหรียญเนี่ยผมแบ่งให้พี่นัทเป็นเหรียญนะเพราะว่า ผมเข้าใจนะคือมันมองด้วยรูปที่ส่งกันไปส่งกันมาเนี่ยเหมือนส่งสติกเกอร์คิดถึงกันเนี่ยมันไม่เข้าใจ inner ถึงของจริงๆที่อยู่ตรงหน้าหรือความรู้สึกที่มันอยู่ในใจลึกๆหรอกว่าจริงๆมันแท้ยังไงมันเก่ายังไง นี่ออกไหมฮะพี่นัทก็ส่งพระกลับมาให้ผมว่าเนี่ยผมก็มองพระพี่นัทดีพี่นัทก็บอกพระของเขาดีผมก็บอกพระของผมเก่าพอเรามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันปุ๊บเนี่ยมันก็เลยมาถึงบางอ้อกันนึกออกไหมครับผมถึงชอบนะคำที่เขาบอกว่าพระมันต้องแท้ทุกตา ผมก็ยอมเอาพระของผมเนี่ยให้พี่นัทดูพี่นัทก็ยอมเอาพระของพี่นัทให้ผมดู แล้วเราไม่ได้หัวกันหรือแบบเฮ้ยกูเกรงใจมึงมึงเกรงใจกูไม่ใช่ มันแท้ที่พระ มันไม่ใช่แท้ว่านั่นคือพี่นัทนี่คือผมหลังเลนไม่ใช่ แต่ทำไมผมไม่เข้าใจว่าการที่พวกคุณบอกว่าแท้เนี่ยต้องขายได้แท้ต้องผ่านการประกวด คุณก็เรียนรู้กันมาว่าพระดูแบบนี้ประกวดแบบนี้อย่างนี้อย่างนั้นคุณก็มาจากการจัดตั้งคุณอนุมัติให้คนนี้ไปเป็นกรรมการนั่นแสดงว่าคุณก็ต้องเชื่อแล้วว่าคนพวกนี้เขามีการเรียนรู้มาและบอกกล่าวแบบฉบับของพวกคุณกันมาพระมันก็จะมาในเฉดเดียวกันหมดนึกออกไหมครับแต่ทำไมพวกคุณที่เล่นสากลที่เล่นสมาคมบางคนเนี่ยยังเป็นอีแอบอยู่ไม่กล้าใช้กล้อง 1000x บางคนก็ไม่ใช่ดิอีแอบหมายถึงว่าใช้แต่ไม่บอก ถูกไหมถ้าคุณคิดว่าพระคุณแท้ทำไมคุณไม่กล้าส่องกล้อง 1000x ให้คนที่เขาติดตามคุณอยู่เป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ยได้ดู คุณจะบอกว่ามองหาอะไร ถูกไหมถ้าคนกลุ่มนั้นน่ะผมขอเป็นตรงกลางเป็นสื่อกลางนะผมถามว่าถ้าเกิดผมเป็นคนที่ไม่ได้ใช้กล้อง 1000x ผมก็จะถามว่าคุณแล้วคุณไม่ส่องล่ะผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าในพระที่คุณขายกันเป็นแสนเป็นล้านมันมีอะไร ถูกไหมเพราะคนที่เขาใช้กล้อง 1000x เขาเห็นอยู่แล้วว่ามันมีอะไรแต่เขาไม่เข้าใจว่า 10x มันได้อะไร นึกออกไหมความมีความได้มันต่างกัน ผลประโยชน์มันตกอยู่กับใครอ่ะถูกไหม คุณขายพระคุณได้กำไรผมเป็นผู้ชมผมเป็น FC ผมเป็นผู้ติดตามพวกผมได้อะไร คุณได้ตังค์คนหนึ่งได้พระ ใช่ไหมคนขายได้แฟนคลับ คนขายพระได้หน้าได้ตาถูกไหมเอาพระไปแลกเปลี่ยนอะไรผมไม่ขอพูดถึง ถูกไหมแล้วพวกผมที่ดูอยู่ได้อะไรแต่คุณบอกว่าแชร์ไปนะครับแชร์ไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ติดตามทำกะเพราหมูอะไรล่ะครับในเมื่อพวกผมก็ไม่ได้อะไร มองไปให้น้ำลายหก มองไปบางอย่างก็คือแบบน้ำลายหกคือบางอย่างแม่งใช่แม่งแท้เว้ย คือเราเคยเห็นเราเคยส่องอันนี้แท้จริงๆแต่บางอย่างเราก็มีคำถามถามไม่ได้พอถามไปก็พวกคุณมันโง่ไงพวกคุณมันอิจฉาไงพวกคุณไม่มีเหมือนผมไงพวกคุณมันกบใต้กะลาไง แล้วพวกคุณที่เป็นสมาคมเป็นสากลเนี่ยคุณอยู่นอกกะลาหรือคุณอยู่กะลาคนละใบกับผม คุณ 10x คุณก็กะลาใบหนึ่งผม 1000x ผม 1000x เยอะกว่า 10x อีกนะผมกะลาใบใหญ่ผมก็ยอมรับ แต่ทำไมเราไม่ทำให้มันสากลล่ะพี่ๆเพื่อนๆถูกไหม ถูกไหมใครทำใครได้นะพี่ๆเพื่อนๆ เหมือนครั้งหนึ่งอะที่คนมาบอกว่าโลกกลมเนี่ยคนทั้งโลกเขามาด่าว่าไอ้นี่มันบ้า ถูกไหมคนบอกว่าเนี่ยอนาคตมันจะมีวัตถุชิ้นหนึ่งเนี่ยที่เรียกว่าเครื่องบินแล้วมันบินได้คนก็หาว่าไอ้เนี่ยสติฟันเฟือง ถูกไหม อะไรอะ ไปเหยียบดวงจันทร์นี่มันคืออะไรที่มันเลอะเลือนขนาดนั้นเลยเหรอวิวัฒนาการมาขนาดนั้นเลยเหรอแต่ทำไมทุกวันนี้คนยังเชื่อว่าคนเนี่ยวิวัฒนาการมาจากลิง แต่ทุกวันนี้คนก็เลี้ยงลิง แม่งตลกว่ะ ขออภัยเรามาชมกันต่อ นะฟังเป็นความรู้ฟังมาฟังผมระบายดีกว่าอย่างนี้เอาง่ายๆดีไหม ผิดถูกผมรับเองนี่อย่างเงี้ยนักเลงนะ <laughs> อ่ะโอเค ผมไม่ได้ให้มองแค่จุดเดียวหรอกผมก็จะให้ดูทั่วๆไป อ่ะเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นการแตกตัวของโลหะไหม การยุบตัวของโลหะเห็นไหมครับ เนี่ยภาพมันไม่ชัดผมก็ต้องมาคอยปรับให้นะเห็นไหม เห็นไหมครับ พอโลหะเนี่ยถามว่าไอ้เส้นๆเนี่ยบางคนที่เขาบอกว่ามันคือเส้นพุทธคุณ สงสัยพรุ่งนี้ต้องตั้งหิ้งไหว้สไปเดอร์แมนไว้ไหว้แมงมุมที่บ้านแล้ว คือพี่ๆเพื่อนๆฟังนะ การที่มีวัตถุชิ้นหนึ่งมาปิดทับวัตถุชิ้นหนึ่งอยู่ แล้วความชื้นมันไม่เกิดขึ้น ถูกไหมครับ พอวิวัฒนาการจริงๆ สมมุติว่าความชื้นที่เกิดมาก็คือเชื้อ <coughs> ก็คือสนิมที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เนื้อไหมครับ พอสนิมที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย จริงๆ สมมุติว่า 40 ปี 50 ปี มันจะต้องเกิดขึ้นมาแล้ว แต่มันดันมีวัตถุชิ้นหนึ่งมากดทับอยู่ มันก็เลยเกิดปฏิกิริยา นี่ความเข้าใจของผมเองนะ ที่ผมส่องมา แล้วผมมองตรงเนี้ยมาเป็นความรู้พื้นฐานของผมเอง ซึ่งผมใช้ตรงเนี้ย แล้วมันไปดูพระองค์อื่นเนี่ย แล้วมันแท้ไง แล้วมันใช่ไง ผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ไม่เชื่อก็ไม่ว่า แต่ตรงเนี้ยไม่ใช่เส้นพุทธคุณ ผมมองว่ามันคือความชื้นที่มันเกิดอาการสะสม จนวัตถุชิ้นนอกเนี่ยมันเกิดอาการแห้งและยุบตัวลงไป โดยการกัดกินสนิมจากภายใน พอเริ่มยุบตัวไปปุ๊บ พอจริงๆแล้วมันจะต้อง 40 หรือ 50 ปี ความชื้นตรงนั้นที่เกิดขึ้นมาก็เรียกสนิม จริงๆมันต้องเกิดช่วง 40-50 ปี แต่พอมันมีวัตถุสิ่งหนึ่งไปกดทับอยู่ มันอาจจะต้องใช้เวลาถึง 70 ปี 80 ปี นึกออกไหมครับ พอตรงนั้นมันเริ่มยุบตัวปุ๊บ สนิมความชื้นตรงนี้มันขึ้นมาได้ปุ๊บ มันก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้ในหลังนั้นก็คือ 80 ปี อันนี้คือตัวอย่างนะ ถูกไหม ฉะนั้นเส้นพวกนี้มันก็จะคงอยู่ได้ ถูกไหมครับ แต่มันไม่ใช่เส้นพุทธคุณ ถ้าไม่อย่างนั้นทุกวันนี้สไปเดอร์แมนต้องบอกว่าไม่ได้ปล่อยใยนะ ปล่อยเส้นพุทธคุณ โอเคนะ ชอบจริงๆเลยว่ะคลิปนี้ คลิปที่แล้วก็พูดนะ ผมว่าอินกับคลิปนี้ ผมว่าอินคำนี้มากเลย เดี๋ยวเชื่อดิ เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนผมต้องไลน์มา เฮ้ย เส้นพุทธคุณมึงช่วงนี้ดังนะ <laughs> อ่ะ พี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูนี้นะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงเนี้ยพี่เพื่อนจะเห็นสีแดงๆอยู่นะ เห็นไหม กล้องมันมองเห็นไหม น่าจะเห็นอยู่นะ สีแดงๆเนี่ยเกิดจากสนิมทองแดง นึกออกไหมครับ สนิมทองแดงบวกกับเปียกทองที่เกิดจากทองคำ มันก็เลยออกมาเป็นคล้ายๆนาค เห็นไหม เห็นไหม เริ่มเห็นกันใช่ไหม เดี๋ยว มือไปโดน พี่เพื่อนมองให้ดีนะ สีตรงนี้จะออกสีแดงกว่าสีตรงนี้ สีตรงนี้จะออกสีแดงๆกว่าสีนี้ นั่นคือสนิมทองแดง เขาเริ่มคืนตัวมาอยู่ด้านนอกของทองคำ เห็นไหม โอเคไหม โอเคนะ เห็นไหม แล้วพอตรงไหนที่เขาผุก่อนไปปุ๊บสนิมมันก็ขึ้นมาถูกไหม มันก็เลยเกิดมาเป็นสีนี้ แล้วมันเกิดสนิมชุดหนึ่งเห็นไหม คือก้อนตรงเนี้ย คือสนิมที่ขึ้นมากินอยู่บนโลหะ เหนือจากเปียกทอง เห็นไหม เห็นถึงความเก่านะ กว่าที่มันจะเกิดวิวัฒนาการมาได้ ถ้าคุณเชื่อว่ามนุษย์เกิดจากลิง นี่ก็คือมัน นี่ก็คือลิง นี่ก็คือมนุษย์ โอเค นี่ โอเค ไอ้นี่ เดี๋ยว เพื่อนผมมันก็ดึงดึงดึงมานะ โอเค ช่างมัน หั่นไหน แป๊บนึงครับ ปิดไปก่อน โอ้เพื่อนเอ้ยจะไลฟ์อะไรตอนนี้ โอเค เพื่อนผมมันชอบวิ่ง เก็บแรงเอาไว้ ไอ้นี่ <laughs> โอเคเรามาชมกันไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเห็นสนิมทองแดงไหม เห็นไหมครับโอเค นะ เดี๋ยวก็เผาซะในคลิปซะเลยนี่ <laughs> เห็นไหมครับพี่เพื่อนๆเห็นการแตกลานของโลหะไหม พูดไปพูดมามันก็จะสินหายเห็นไหม การที่โลหะเขากินเนี่ยจนโลหะอีกชุดหนึ่งมันแตกออกจากกันเห็นไหมครับ ใครจะมองว่าเป็นโลหะเดือดก็สุดแล้วแต่นะผมก็ไม่ได้ว่านะครับเรามามอง อีกฝั่งหนึ่ง อีกมุมหนึ่งเห็นไหม เห็นผมก็จะโฟกัสจะไปกดที่กล้องเพื่ออะไรเนี่ยเห็นไหมเห็นโลหะที่เขากินไหมครับเห็นไหมส่วนผสมของโลหะพอมันเริ่มกินน่ะน้ำพอมันคายน้ำสนิมของโลหะมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะกินวันน้าของทองคำไปพอมันกินปุ๊บมันก็จะยุบไปเป็นแบบนี้ มันสุดกล้องมาวะเดี๋ยวมันก็จะยุบมาเป็นแบบนี้เอาตรงนี้ดีกว่า พอมันเริ่มกินเข้าไปครับมันจะเริ่มยุบเห็นไหมพอยุบเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดมาเป็นลายมุ้ง เห็นไหมมันจะเกิดเป็นลายมุ้งก่อนแล้วก็จะยุบตัว ถูกไหมครับ เห็นไหมเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นไหมครับ เห็นไหมเห็นความเก่าเนาะ คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากมั้งสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะดูผมมาหลายคลิปแล้วหวังว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมปิดท้ายนี้ดีกว่า หวังว่าคลิปนี้พี่ๆเพื่อนๆน่าจะได้อะไรจากผมไปบ้างนะผมไปดูรายละเอียดนิดนึงดีกว่า ใครที่ไม่เข้าใจเรื่องเส้นพุทธคุณนะ คืนนี้ก็ไปดูสไปเดอร์แมน แล้วพี่ๆเพื่อนจะเข้าใจว่าอะไรคือเส้นพุทธคุณ เห็นไหมครับที่ผมบอกอยู่เสมอว่า โลหะด้านหลัง ชัดไหมอะน่าจะชัดอยู่นะโลหะด้านหลังเขาจะคายความชื้นไปด้านหน้าถูกไหม เสร็จปุ๊บเขาก็จะเกิดลายมุ้งที่เรียบตึงมากกว่าด้านหน้าด้านหน้ามันจะเกิดการยุบตัวของโลหะที่มากกว่า โอเคไหมโอเคนะครับอย่าลืมนะคืนนี้ก็พี่เพื่อนๆไปดู เส้นพุทธคุณในสไปเดอร์แมนกันแล้วพี่ๆเพื่อนๆจะเข้าใจสวัสดีครับ